มาส่งมารับอย่าขี้งกเข้าใจไหม
ขี้โม
You know ขี้งก
ขี้งก
เออ
เข้าใจขี้โมขี้งกไม่เข้าใจ
ขี้งก
ขี้งก
ขี้งกก็เหมือนตอนเนี้ยที่ you no ไม่จ่าย you no support money
Yes ควายไม่มีตังค่ะ
อันนี้ไม่ชัดเลย
นี่แหละก็เรียกว่า
พี่เป็น
นี่แหละเขาเรียกว่า ขี้งก
support me ควายไม่มีตังพี่เป็น support me
นี่แหละขี้งก
ขี้งก
สติกเกอร์ได้เยอะกว่ากูอีกแต่ละวัน
ขี้งก
เยอะกว่าคอนเสิร์ตอีก
เออเยอะกว่ากูออกคอนเสิร์ตทั้งวันอีก
ไม่
อิ่มจังตังอยู่ครบ
อินจังตังอยู่ครบ
พี่จ่ายแล้ว
พี่ตายแล้ว
พี่จ่ายไม่ใช่พี่ตาย no ตาย พี่จ่าย
พี่ใจ
พี่จ่ายแล้ว
พี่ใจแล้ว อิ่มจังตังอยู่ครบ
อีชานะเต็งเต็งเต็งอุ้ยโอ้โห
괜찮아
one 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 โอ้ hot so hot
It's okay.
ว้าว คุยอัน hot มาก
ไม่ใช่ you because you hot
ได้
because
you very hot
you
you so airport
airport
FC Thailand support you หลายคนมาก You know
support me เยอะมากมาก
I go to airport FC three people
จริง go home
ลินจริงๆไม่ให้ไป
go home no you go home
จริงๆ
ไม่เชื่อ
I know superstar you superstar
No you superstar
Thailand life hot
You Thailand superstar ควร just in TikTok have so many apps.
Yeah Thailand life like us เรียกว่าอะไรวะ Star Asia China Korea but Thailand same same ทั่วไป
ทั่วไป
I know superstar I
But you concert so many FC come on
sing a song ฮะ
because the hair can concert look you concert you concert
คอนเสิร์ต แล้ว why
So many FC support you.
Yes FC น่ารัก FC ขี้งก
ขี้งก
Yes
ขี้งก
Yeah FC to be ขี้งก
พี่เป็นขี้งกไหม
No I know ขี้งก
แควนขี้งกไหม
Yes
ทำไมอ่ะ
<laughs> Yes
ก็หาฉัน
Yes you ขี้งก
แควนนกขี้งกแควนสวยน่ารัก <laughs> อะไรอ่ะ
อีชานะเต็งเด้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 ง
ดัง 괜찮 괜찮 아
อีชานะเด้งแข่งชานะ
괜찮아 띵 띵.
I